ขณะที่ปีนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยามาระบุค่ะว่าประเทศไทยเรานะคะจะมี สี่ จังหวัดที่ต้องรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด โดย สี่ จังหวัดนี้โชคดีนะคะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งกรมอุตุระบุค่ะว่า สี่ จังหวัดนี้จะมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะมาระบุค่ะว่าในส่วนของประเทศไทยหลังจากสิ้นสุดฤดูหนาว แล้วก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ตามเกณฑ์การพิจารณาการเข้าสู่ฤดูร้อน สอง องค์ประกอบ ก็คือลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน เปลี่ยนจากบริเวณมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพื้นที่ประเทศไทยตอนบนส่วนใหญ่จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยบอกว่าอุณหภูมินะคะที่วัดได้ก็จะมีตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป จากนั้นก็จะสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ โดยอุณหภูมิคาดว่าจะสูงสุดเฉลี่ยที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งก็สูงกว่าปีที่ผ่านมา ส่วนจังหวัดที่คาดว่านะคะจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะในปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส มี สี่ จังหวัดด้วยกันค่ะ จังหวัดแรกก็คือจังหวัดสุโขทัย ตาก ลำปาง และก็แม่ฮ่องสอน ส่วนกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ปีนี้เนี่ยร้อนไม่เท่าค่ะ ร้อนน้อยลงมาหน่อยนะคะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลคาดว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ซึ่งทางนี้นะคะทางด้านกรมอุตุระบุค่ะว่าการคาดการณ์ปริมาณฝนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คาดว่าประเทศไทยตอนบนจะมีฝนใกล้เคียงกับค่าปกติ ส่วนภาคใต้ปริมาณฝนก็จะมากกว่าค่าปกติ อาจเกิดจากสภาวะฝนทิ้งช่วงได้ในช่วงเดือนมิถุนายน จนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ ฉะนั้นนะคะก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ เกษตรกร คนที่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำอย่างพื้นที่ทางการเกษตร ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ กับปริมาณฝนและก็น้ำที่จะลดน้อยลงในช่วงกลางปีนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าหลายพื้นที่ก็น่าจะมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ช่วงปลายปีกันมาแล้ว เพราะว่าในพื้นที่ประเทศไทยปีนี้เนี่ยมีฝนตกเยอะกว่าทุกปีด้วยนะคะ แล้วก็มีการเกิดฝนตกที่ยาวนานกว่าปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ